ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชานชาลา The train now arriving is for Keha.
กราบสบายดี สวัสดีครับ บาร์ปีเตอร์มาอัปเดตสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตนะครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตอนนี้ก็นักท่อง
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ
พี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติก็มา เยอะมากนะครับผมนะ
Attention please. This train is for Keha.
โอ้โห นี่มาทุกคน นี่รถไฟนะครับผมมา คนกำลังเต็มมาไปแล้วครับผม ไปแล้วทุกคนครับ โอ้โหทุกคน อันนี้จะเป็นรถส่วนตัวเนาะ เป็นรถส่วนตัวมาจอดที่โรงจอดรถอยู่หมอชิตนะครับผม เพื่อจะมา เที่ยวหรือทำงานนะครับผม สวนจตุจักรนะครับ ก็มาจอดนี่เยอะมากๆนะครับผม เป็นรถส่วนตัวรถบุคคลนะครับ นี่เพื่อมาเที่ยวตลาดเที่ยวตลาดสวนจตุจักรนะครับ ทุกคน ว้าพี่น้อง เพียบเลยทุกคนเบิ่งเอา ลานจอดรถนะครับผม โอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับ อ๋อ เห็นบ่ทุกคนเบิ่งเอาทุกคน อันนี้บาวปีเตอร์อยู่ข้างบนนะครับเนาะมาถ่าย บาวปีเตอร์อยู่ข้างบนมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม อ๋อ พูดมีแต่โล ลานจอดรถทั้งนั้นใหญ่มากนะทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆ เห็นบ่ ฝั่งนี้ก็มีแต่ตึกเนาะนะครับผม แต่บ่รู้ว่าเขาเจ้าบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังนะครับนี่นะ ก่อสร้างยังบ่แล้วเลยหม้องจอด รถหรือเปล่านะครับ รถไฟมาอีกแล้วครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ไปทุกคนไปรับชมเลยครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสำโรง Attention please.
อื
This train is for สำโรง
ม นี่นะครับผม ปิดประตูแล้วครับ โอ้โห อ่าไปแล้วครับ นี่สถานีหมอชิตนะครับผม บี ที เอส นะครับ สะอาดมากเลยครับผม โอ้โห โอ้โห ทุกคน นี่มาอัปเดต บาร์ปีเตอร์ยืน ป๊าพี่น้องเอ้ยรถลงรถลานจอดรถพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่ง เบิ่งไปรับชมเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บาร์ปีเตอร์กับบรรยายบ่ถูกกันเนาะ ฝั่งนี้จะมีรถตู้นะครับผม อ๋อ ฝรั่งต่างชาติพี่น้อง อืม นี่แหละรถไฟนั่งสะดวกสบายครับผม นั่งสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ฝั่งโน้นนะครับ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่
ไปแล้วครับผม โอ้โห
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ Attention please. This train is for Keha.
บ่าวปีเตอร์ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับ ครับผม ชาวต่างชาติยืนถ่ายรูปกันนะครับ ไปแล้วทุกคน อยากให้บางประเทศเนาะได้มาเบิ่งมารับชมพี่น้องเอ้ย ว้าว มีรอพอเนาะมาดูแลความปลอดภัยนะครับ
ทราบ
รถไฟมาแล้วครับ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชานชาลา จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ
คนต่อแถวเยอะ
Attention please.
มากเลยทุกคน
The train now arriving is for Keha. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการถึงสถานีปลายทางเคหะ Attention please. This train is for
ไปแล้วทุกคน ว้าว ปึ๊บ บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยจ้า ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ